สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเพจ Pen House เช่นเคยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแล้วก็บ้านหลังนี้อ้อมเตรียมมานำเสนอให้แล้วนะคะ เป็นบ้านที่ทำการปลูกเองเนาะไม่ได้อยู่ในโครงการแต่ว่าเป็นบ้านมือสองเช่นกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์ สามสิบเอ็ด ซึ่งหน้าปากซอยเป็นตลาดสุวรรณเกลียวทองเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้ทำเลที่ มีตลาดทำอาหารได้ง่ายๆนะคะ ก็คือเราเดินเดินออกไปข้างหน้าเนี่ยนิดเดียวเลยซื้อของกลับเข้ามาทำอาหารที่บ้านได้เลยเนี่ยหลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวานะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำด้วยกันค่ะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ประตูตัวนี้เป็นของเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็คือด้วยความที่เขาเป็นอลอยก็เลยเสียดายเนาะเพราะว่ามันค่อนข้าง ทนทานอ้อมก็เลยเก็บไว้ให้ค่ะ เข้ามาภายในบ้านเนี่ยเราสามารถจอดรถในบ้านได้สองคันก็คือเราจอดรถตรงนี้ธรรมดานี่แหละ แต่ว่าถ้าใครมีรถถึงสองคันเนี่ยสามารถแทรกเข้ามาจอดมุมนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นโซนนั่งเล่นก็ได้ถ้าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นรถสองคันแล้วเนี่ยก็ยังมีโซนนั่งเล่นด้านบนได้เช่นเดียวกันค่ะ ขึ้นมาดูด้านบนเลย นี่นะคะเป็นลานนั่งเล่นด้านหน้าบ้านนะคะ ลมพัดมาเนี่ยคือนั่งเล่นได้สบายๆเลย ตรงนี้เข้ามาดูด้านในบ้านกันเลยค่ะ กระเบื้องพื้นตรงนี้อ้อมเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ก็คือใช้เป็นลายหินอ่อนสีขาวนะคะ เพื่อให้บ้านดูโปร่งโล่งสะอาดค่ะ แล้วก็ฝ้าเปลี่ยนฝ้าให้ใหม่นะคะ ใช้เป็นฝ้าฉาบเรียบ แล้วก็ทำฝ้าหลุมพร้อมกับไฟซ่อนให้ด้วยค่ะถ้าอย่างที่เห็นนะคะก็จะมีห้องนอนสองห้องคือห้องนี้ห้องนึงแล้วก็ห้องนี้ห้องนึงค่ะ เรามาดูห้องนี้กันก่อน ด้วยความที่บ้าน ห้าสิบ ตารางวาเนี่ยแล้วมีสองห้องนอนใช่ไหมห้องเขาก็จะได้กว้างมากๆตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งเขาจะเชื่อมกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็แปลว่าเราสามารถเข้าห้องน้ำจากห้องนอนได้จากทั้งสองทางเลยค่ะอันนี้ดูสุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตรงนี้ในห้องนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ แบ่งออกเป็นโซนสำหรับสุขภัณฑ์แล้วก็แบ่งเป็นโซนเปียกให้ด้วยนะคะ ถัดมาเรามาดูอีกห้องหนึ่งกันเลยค่ะ นี่เลยห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะกว้างพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็จะมีห้องยิบย่อยข้างนอกตรงนี้ให้ด้วยก็คือของเดิมเนี่ยเป็นระเบียงเนาะก็เลยทำต่อเติมใส่กระจกขึ้นมา กั้นเป็นอีกห้องเล็กๆเอาไว้แบบเราอาจจะวางเป็นห้องแต่งตัวตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้านี้ก็คือข้างนี้เป็นห้องครัวนะ ก็เข้ามาได้เลยในห้องครัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยมีเคาน์เตอร์ให้อยู่แล้วเนาะ ซึ่งบ้านหลังนี้ด้วยสภาพของเขายังดีอยู่แล้วเจ้าของเก่าอ่ะเขาเน้นปูกระเบื้องแบบ เต็มที่มาก เราก็เลยยังคงคอนเซปต์ไว้อยู่นั่นเองค่ะ เคาน์เตอร์บาร์ก็มีแล้วก็อ้อมแถมเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันเป็นของใหม่ให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากซักผ้าในบ้านมีโซนเล็กๆตรงนี้ให้เราสามารถวางแบบ เครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ เข้าไปดูข้างในได้เลยก็มีทั้งก๊อกน้ำปลั๊กไฟแล้วก็ท่อน้ำทิ้งให้แล้วค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องที่สอง นี่เลยก็แบ่งโซนได้ดีพอสมควรนะคะ ก็สำหรับคุณผู้ชายก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีโซนเปียกอยู่ตรงนี้ บริเวณนี้เลย ถ้าเกิดว่าใครมีแบบ คุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างอายุเยอะแล้วเนี่ย เวลาอาบน้ำเนาะ มีราวจับตรงนี้ไว้ให้แล้วด้วย ก็สบายได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมี อ่างล้างหน้าตรงนี้ด้วยอีกอันนึงนะคะ อืม นี่เลยก็คือถ้าใครอยากได้บ้านที่มีเนื้อที่ค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ว่าสมาชิกไม่เยอะเนี่ย บ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ใกล้ทั้ง โรงเรียน ใกล้ตลาดสุวรรณเกลียวทอง แล้วก็ไปอีกนิดเนี่ยก็จะเป็นตลาดมีนบุรีและใกล้มากๆเลย ถ้าใคร สนใจอยากนัดเยี่ยมชมหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ